อ๋อ น้ำท่วมครับ น้ำไหลเข้าหนองแวงแล้ว สะดุ้งจักเซนหนวด
สอง
สองเซนที่ที่ป๊ามได้ฮอดปลาซิวพู้นแหล้ว
เดี๋ยว สุดถือก็ได้แล้วแต่ตัวใหญ่
เออ
ก็รอด
อ๋อ น้ำหมุนติ้วๆเลย มาถ้าเบิ่งผลงานว่าเป็นสิหมานบ่
ปลาหมองใหญ่อะไปสะดุ้งใหญ่อะบ่ถือปลาน้อยรอด
มันรอด
อืม
เออ
มันปลายามนี่ต้องสะดุ้งที่
เออ
หางก็รอดไปแล้วบ่ได้กินแล้ว
เออ
คือว่างอเปียนน้องงอเปียนได้ สามเซน
เออ
สองเซนครึ่งสามเซน นี่สองเซนนี่
โอ้ อ๋อ โอ้ แค่แม่นมองกับปลามองสองเนาะ
เออ
อ้อ โอ้ ได้อยู่เดะ
ได้อยู่บัตร
เออ
สองบัตรสาม
ได้บาทละสองสามตัวมันก็พอแล้ว
อืม
เออ อืม แต่เบิ่งแนวโน้มมันก็สิเข้ามาเรื่อยเดะเนาะน้ำน่ะ
เออ
สิสูงเติบเดะข้อยว่า
ตกมาเมื่อคืนนี้เด้น้ำมันยังบ่มามันน้ำเมื่อคืนนี่
เออ
นี่น้ำเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
คำออกไปนาคือดีเนียดเพิ่นว่าว่างหนึ่งอะน้ำยังบ่มี บัดจักหน่อยแล้ววึบวึบวึบขึ้นเพิ่นว่า
อืม มันมามาไวไปเด้อ
เอายกอีกจักบาท อ่า ได้อยู่เด้ โอ้ ได้คู่บาทเนาะ
เอ้าขาดลูกกู มันเกาะแขกแขกเลยเลย
อืม เส้นน้อยบ่ ไผใส่มองอะนะ
เคยกันหน่อย
เอ้าไอ้นอนพี่เด็กขึ้นมาล่ะ
เคย
หึ
เคยแกละมา
บ่ ค่อยหักใส่ไว้อยู่แต่ข้างเทียงนะใส่รอยบกไว้ <laughs> ให้ตีนมันลงน้อยหนึ่ง แล้วก็ลอยบกไว้ประมาณศอก
ลงแล้วนี่ผมใส่ใกล้โพดนี่
ศอกหนึ่ง
น้ำไหลก็มาตีนมองปิว
เออ แล้วจึงย้ายยามอีกรอบหนึ่งก่อน
โอ้ยสิยาม ไอ้เรื่องสิยายไปหุ่นตันนอนน้ำไซแล้ว
อ่าโอ้บาทนี่ก็ได้ ได้คู่บาท บาทละโตสองโตก็
เออ
เหลือเฟือแล้ว
ดีก็ยกฝาว
เออ ถ้ายกฟ้าวน่ะมันเมื่อยซื่อได้
อืม